สวัสดีนะครับคลิปนี้จะพูดถึงการเพิ่มโล่เนาะ เพิ่มโล่ก็คือวงล้อมความปลอดภัยนะหลายๆท่านนักขุดหน้าใหม่ฟังดีๆนะฟังดีแล้วก็ทำตามค่อยๆตาม การเพิ่มโล่เนี่ยมันจะเพิ่มค่อนข้างยากนิดนึง สำหรับบางท่านก็อาจจะ คิดว่ามันจะเพิ่มไม่ได้นะ เพราะ มันจะ ติดปัญหาบางที error บางทีค้างบางทีนู่นนี่นั่นนะ ก็ค่อนข้างยากนะครับ วงล้อมความปลอดภัยหรือโล่เนี่ยฟังดีๆนะครับ คือนักขุดหน้าใหม่เนี่ยไอ้โล่เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราขุดไปสักพักหนึ่งอะนะครับ สามครั้งห้าครั้งเจ็ดครั้งเหมือนที่ผมเคยพูดมานะ แล้วโล่เนี่ยมันจะโชว์ขึ้นมาตรงหน้าจอแอปขุดเราเนาะ มันจะโชว์ขึ้นมาเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็ไปเพิ่มนะ เพิ่มวิธีการเพิ่มเนี่ยมันเพิ่มได้สองวิธีฟังดีๆนะเพิ่มได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งเนี่ยคือเราเพิ่มจาก ทีมขุดเรา สมมุติว่าเรามีสมาชิกหรือว่าทีมขุดเรา อย่างเราไปสมัครตามเพื่อนเรา เขาก็จะเป็นแม่ทีมเรา และเราไปแนะนำเพื่อน เขาก็จะเป็นลูกทีมเรา ก็ทีมขุดเรามีแม่ทีมลูกทีมไม่นับตัวเรา นะครับ สมมติว่าเรามีสองนะ เรามีสอง เราก็เพิ่มเข้ามา หนึ่งท่านต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองท่านก็เป็นสี่สิบใช่ไหมฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะขาดอีกสาม ท่านก็จะขาดอีกสาม สามเนี่ยวิธีที่สองเนี่ยคือท่านเพิ่ม โดย เบอร์โทรศัพท์นะครับ ท่านไปเอาเบอร์โทรศัพท์ของบุคคลท่านอื่น ที่เขาขุด Pi Network อยู่แล้ว ก็เอามาเพิ่มใน เบอร์มือถือของเรานะครับผู้ติดต่อเบอร์มือถือของเรา พอเพิ่มเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ย เทคนิคที่ผมเพิ่มเนี่ยผมจะตั้งเป็น พี ไอ หนึ่ง พี ไอ สอง พี ไอ สาม นะครับก็เรียงลงมานะครับ นะครับเรียงลงมาในแล้วก็เอาเบอร์โทรศัพท์เข้าไปเบอร์โทรศัพท์ที่เขาขุดนะ เขาไม่ได้เป็นทีมขุดเรานะครับ เขาจะเป็นบุคคลอื่นที่เขาก็ขุดอยู่แล้วแต่เขาใช้เบอร์โทรศัพท์ในการขุด เราก็เอามาเพิ่มได้ พอเราเพิ่มเสร็จแล้วปุ๊บจากนั้นเราไปที่ โล่นะครับก็ไปคลิกในส่วนของ เพิ่มผู้ติดต่อเนาะ พอคลิกเข้าไปมันก็จะลิงก์ไปหา ในส่วนของหมายเลขผู้ติดต่อคือเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรา ทีนี้พอคลิกตรงนั้นเราก็เลื่อนหา พี ไอ หนึ่ง ถึง พี ไอ สาม ด้านหลังเบอร์โทรศัพท์มันก็จะมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มันจะมีสัญลักษณ์ Pi โชว์อยู่นะครับ นะครับแต่ถ้าไม่โชว์นะครับ วิธีการก็คือตรงนี้แหละที่ผมบอกว่ามันเพิ่มเพิ่มยากนะ ท่านก็เคลียร์หน้าจอทิ้งไปแล้วคลิกเข้าไปใหม่นะครับเคลียร์หน้าจอคลิกเข้าไปใหม่ นะครับ อย่างพี่สาวผมเนี่ยผมทำอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ ครั้งนะกว่าจะเพิ่มได้นะ กว่าจะเพิ่มได้ ก็ใช้เวลาก็เคลียร์ออกแล้วคลิกใหม่ อ่าคลิกเบอร์เบอร์แรกนะ error ผมก็ปัดเบอร์แรกทิ้งมาคลิกเบอร์ที่สองได้ คลิกเบอร์ที่สามได้ เบอร์แรก error ยังไม่ได้ ผมก็เคลียร์หน้าจอเข้าใหม่แล้วมาคลิกเบอร์ที่เบอร์แรก ได้นะครับก็ทำอย่างนี้วนนะ วนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ได้ก็เคลียร์ออกคลิกเข้าใหม่นะ นะครับ ผมเพิ่มสูงสุดที่สี่ท่านนะ ก็พอดีว่าอย่างพี่สาวผมเนี่ย ก็ผมก็เป็นแม่ทีมเนาะเขาจะเพิ่มผมหนึ่งคนเข้าไปนะครับก็ได้หนึ่งละก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกเหลืออีกสี่คนผมก็ไปเอาเบอร์โทรศัพท์ อีกสี่ท่านนะฮะ เข้ามาเพิ่มในเบอร์ในเครื่องของเขา ในเครื่องของเขาแล้วจากนั้นผมก็ค่อยๆคลิกเพิ่มนะ ผมก็ทำอย่างที่ผมบอกแปดเก้าครั้งนะวนเคลียร์ออก เคลียร์ออกความมันค้าง error อย่างนี้คลิก error ก็เคลียร์ออกนะ นะครับเนาะ ก็ได้นะครับ ยืนยันนะครับ เพิ่มได้ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ นะ ผมอาจจะพูดไวนะ ก็กด stop ไว้ ค่อยๆทำตาม นะ ค่อยๆทำตามทีละขั้นตอน ทำไม่ได้อะไรไงก็คอมเมนต์นะครับ แต่ ที่ผมพูดมานี่คือผมทำแล้วมันได้แล้วนะครับ ยืนยันว่าได้ อาจจะ error หรืออาจจะค้างท่านก็เคลียร์ ปัดสไลด์หน้าหน้าจอแอปขุดทิ้งไปแล้วก็คลิกเข้ามาใหม่นะครับ ไม่ต้องถึงขั้นออกจากระบบนะ อันนี้ผมลองแล้วนะครับ ลองเรียบร้อยแล้วนะ ก็ไปทำกันดูนะ แล้วก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ มีข้อมูลข่าวสารผมก็จะมาแจก